นี้ถ้าถ้าเกรงว่ากกตฝ่ายเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมครับจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลที่เป็นกลางก่อนเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
มันมันก็ต้องหมายถึงว่าเมื่อรัฐบาลนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์ยุบสภาเสร็จคุณอภิสิทธิ์ต้องมาลาออก อีกทีหนึ่ง
อืม คือซับซ้อนขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เกิดปัญหา จะเกิดปัญหา การวินิจฉัยรัฐธรรมนูญขึ้นเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็อาจจะต้องมันจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะครับในการที่จะดำเนินการ
ค่ะ เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวในแง่ของรายละเอียดนะคะแต่ว่ามันมันเริ่มเห็นเห็นว่ามีทางออกมีทางเลือกหลายทางเพียงแต่ว่ามันยังพันๆกันอยู่ว่าจะเดินอะไรที่จะทำให้มันไม่สะดุดใช่ไหมคะคราวนี้น้องแบงค์มองว่าอาจจะไม่ใช่วิธีการแบบนี้ก็ได้หรือว่าเห็นด้วยกับกระบวนการเลือกตั้งตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
คือผมคิดว่าผู้นำซึ่ง ไม่ได้มี
ค่ะ
สภาพปัญหาในฐานะคู่ขัดแย้งเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นในสถานการณ์อย่างนี้นะครับสมมติว่า
อืม ค่ะ อืม
สสในรวมเสียงกันเพื่อแก้รัฐธรรมนูญบางมาตราเหมือนสมัยปีสามห้าซึ่งท่านอาจารย์ประเวศ ท่านเสนอแนะแล้วก็คุณบรรหารเนี่ยท่านรับไปเป็นนโยบายในการจะแก้รัฐธรรมนูญให้เกิดสสรเนี่ย
ค่ะ อ๋อสสรสองห้าสี่ศูนย์ตอนนั้น
อันนี้เราก็อาจจะทำ ทำสักสองข้อสมมติขอแก้รัฐธรรมนูญสองข้อหนึ่งก็คือเปิด
อืม
โอกาสให้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนกลางซึ่งไม่ได้อยู่ระหว่างคู่ขัดแย้งเนี่ยเข้ามาบริหารเป็นการเฉพาะการกับสองเนี่ยก็คือผูกพันให้ต้องมีสสร
อืม
นะฮะปีห้าสามสมมตินะฮะ
อืม
ถ้าเกิดโจทย์อย่างนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นซึ่งมันมีฐานความชอบธรรมมาว่า
อืม
คนที่เป็นคนลงความเห็นร่วมกันให้นำไปสู่ทิศทางนี้คือสส
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนอยู่พอสมควร
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นมันก็จะไม่ติดปัญหาทางเทคนิคเรื่องมาตราเจ็ดในขณะเดียวกันมันก็มีข้อกฎหมายรองรับซึ่ง ในข้อเสนอของทางพี่สมศรีเองก็อาจจะยังยังไม่ได้ลงไปพูดถึงข้อกฎหมายมากนักผมก็คิดว่าช่องทางนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้
ค่ะ คราวนี้โจทย์ใหญ่ที่พูดกันก็คือว่าเรายอมรับว่าสังคมเราเนี่ยมีปัญหาโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมอาจารย์ธีรภัทรพูดถึงเอาไว้น้องแบงค์ในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยมองปัญหาโครงสร้างไม่เป็นธรรมนี้ ยังไงดีแล้วเราจะปฏิรูปยังไงโจทย์อาจารย์คือปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับคือผมคิดว่าปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมไทยอาจจะแบ่งได้เป็นสักสาม
ค่ะ อืม
กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็คือโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที่มันมีความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงทรัพยากรอยู่
อืม
นะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะส่งผลให้พัฒนาการของประชาธิปไตย
ค่ะ
ในคนซึ่งขาดโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรช้าไปด้วยเพราะฉะนั้น เข็มนาฬิกาของพัฒนาการประชาธิปไตยไทยมันไม่เท่ากัน
อืม
ระหว่างพื้นที่นะครับอันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันระหว่างสองตลาดก็ต้อง
อืม
มีกระบวนวิธีในการที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำตรงนี้เนี่ยน้อยลง
พูดชัดๆหน่อยได้ไหมเรื่องนี้ใหญ่นะ
นะครับ ครับใหญ่เพราะเพราะว่าใหญ่เนี่ยในรายละเอียดเนี่ยถึงมีข้อถกเถียงกันมากก็อาจจะต้องคุยในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวผมเอาภาพรวมให้จบก่อนนะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เคลื่อนมาอันที่สองเนี่ย
อืม
ปัญหาเชิงโครงสร้างทางการเมืองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ธีรภัทรได้พูดไปบ้างแล้วผมคิดว่าปัญหาหลักเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ตำแหน่งแห่งที่ของสถาบันทางการเมือง เอ่อมันอาจจะยังต้องมีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่ทางอำนาจซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยอำนาจบริหารเนี่ยก็มีมากกว่าอำนาจนิติบัญญัติเยอะนะครับเนื่องจากระบบรัฐสภาเราก็จะเห็นว่าโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
สี่สิบ เนี่ยก็เอื้ออำนวยให้รัฐบาลมีความเข้มแข็งค่อนข้างมาก
ห้าศูนย์นะ
สี่สิบให้รัฐบาลเข้มแข็งห้าสิบ
อ๋อสี่ศูนย์ค่ะ
เนี่ยอาจจะทอนกำลังลงมาแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ยังมีปัญหาตรงที่ว่าเราก็ยกอำนาจตุลาการเนี่ยให้ขึ้นมาสามารถที่จะมีพื้นที่ที่จะเข้ามาเกลื่อนอยู่ใน
อืม ค่ะ
เกลื่อนซ้อนอยู่ในพื้นที่ของอำนาจบริหารพอสมควรเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
ผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญถ้าจะมีการปรับปรุงจริงเนี่ยก็อาจจะต้องมาทบทวน
ค่ะ
พื้นที่อำนาจของสถาบันหลักเหล่านี้
อืม
ให้ดีนะครับโดยเฉพาะที่ผมขีดเส้นใต้สองเส้นว่าสำคัญที่สุดก็คือการผนึกประสานอำนาจภาคประชาชนให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอำนาจทางการให้ได้เพราะทุกวันนี้เรามองว่าการเมืองภาคประชาชนเนี่ยคือการเมืองบนท้องถนนซึ่งจริงๆเนี่ยความหมายไม่ใช่เป็นเช่นนั้น
อืม อืม
การเมืองภาคประชาชนเนี่ยแท้ที่จริงแล้วโดยหลักการมันควรจะ
ค่ะ
ติดยึดอยู่กับโครงสร้างของการเมืองที่เป็นโครงสร้างหลักๆเนี่ยมาตั้งแต่ต้น
อือฮึ
นะครับเราไม่ควรจะคิดแยกแต่ว่าไม่ได้บอกว่าห้ามมีนะครับคือมันก็คงจะต้องควบคู่กันไป
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์หลักของการปฏิรูปโครงสร้างการเมืองในเชิงหลักการ
อือฮึ
นะครับและสามก็คือการปฏิรูปสังคมผมว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย ผลกระทบของสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันทำให้ อย่างที่คุยกันไปในช่วงต้นว่าสังคมเราเนี่ยเกิดรอยปริแยก
ค่ะ
อย่างสำคัญนะครับแล้วกระบวนการเยียวยาในส่วนนี้ก็อาจจะอาจจะต้องเร่งรัดที่จะทำให้เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยฮะคือการปฏิรูปโครงสร้างทางการในแง่ของระบบกลไกต่างๆหรือในเชิงกฎหมายแต่มันมีโครงสร้างอยู่อย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปเช่นเดียวกันก็คือโครงสร้างทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
อืม ค่ะ อืม
และสังคม
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่แตะเลยเนี่ยมันจะทำให้การแก้รัฐธรรมนูญก็ดีการปรับกลไกต่างๆของการบริหารราชการแผ่นดินก็ดีเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะหลักๆเนี่ยอย่างแรกคือมีหลายอย่างนะครับผมยกตัวอย่างวิธีคิด
ค่ะ ค่ะ
ในการแก้ไขสภาวะวิกฤตทางการเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญปีสามห้าเราเผชิญกับสถานการณ์ที่จะต้องต่อสู้กับ กองทัพใช่ไหมฮะ ปีสี่สี่เราต้องต่อสู้กับทุนใช่ไหมครับทุนนิยมผูกขาดซึ่งทำให้เกิด ระบบผูกขาดในระบอบรัฐสภาโดยทุน
ค่ะ
มาถึงปีห้าสามเนี่ยผมกระชับกระชับเนี่ยฮะเราต้องต่อสู้กับทั้งสองอย่างเลยเพราะในท้ายสุดแล้วเนี่ย
เอ่อ ค่ะ
เรายังไงฮะเราสู้ทุนไม่ได้แล้วเรามีความอดทนไม่พอเราก็ไปดึงทหารมาช่วยสู้กับทุน
อืม
สุดท้ายแล้วเราพบค้นพบว่าการที่เราต่อสู้กับอำนาจซึ่งคุกคามระบอบประชาธิปไตยโดยที่ไม่ได้ใช้กำลังของประชาชนเองเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาเรื้อรังก็คือ
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วเราก็เราก็ ต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆเรื่อยไปผมมีข้อเสนอเบื้องต้นก็คือว่าวัฒนธรรมทางการเมืองอาจจะต้อง
ค่ะ
เปลี่ยนในสองเรื่องก็คือหนึ่งเราอาจจะต้องมีความอดทนในการต่อสู้ในการเรียกร้องด้วยพลังประชาชน
ค่ะ
ที่มีความอดทนมากกว่านี้ในอังกฤษเองสิบกว่าปีนะฮะกว่าจะเปลี่ยนพรรคการเมือง
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ในฐานะอาจารย์รัฐศาสตร์ นี่นักศึกษาเศรษฐศาสตร์ เอ่อ แต่สนใจการเมืองกันแล้วกันนะคะ
คือคือผมว่า ที่มีคำพูดบอกว่ามีขบวนการ
ค่ะ
ล้มปืนใช่ไหมครับปีสามห้าล้มทุน
อืม อืม
ปีเนี่ยช่วงช่วงนี้สี่สี่อะไรต่างๆแล้วก็
ห้าสี่สี่ แล้วก็ห้าสาม ที่น้องแบงค์พูดถึง
กระบวนการล้มเจ้า
อืม
ก็เริ่มมีให้เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ความจริงเนี่ยผมผมกลับมองว่าเราไม่จำเป็นต้องไป ล้มปืน
อืม
ล้มทุน
อืม
หรือล้มเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าทั้งปืนทั้งทุนทั้งเจ้านี่นะครับมีความสำคัญ ต่อประเทศเนี่ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทุกทุกประการอยู่แล้ว เรื่องของความมั่นคง
คราวนี้ปฏิรูปของอาจารย์จะเดินไปตรงไหนดี
นี่กำลังจะพูดนี่ไงฮะว่าว่าปืนนี่มันคือความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
ทุนเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ครับในโลกยุคโลกาภิวัตน์นะครับ
ค่ะ
เจ้าหรือสถาบัน ชั้นสูงของประเทศนี่นะครับก็ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องเทิดทูนจงรักภักดี
อืม ค่ะ
นะครับผมคิดว่าการการจะแก้ไขปัญหานี้ก็ก็คือการปฏิรูปประเทศไทย ทั้งระบบ นะครับแล้วก็ถ้าเจาะลึกลงไปอย่างที่ที่พูดเมื่อตอนต้นนี่นะครับการปฏิรูปการเมืองเนี่ยอาจจำเป็นต้องมาทบทวนใหม่
ค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้ระบอบรัฐสภา
อืม
ที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มัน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 สามารถทำงานได้ไหม กับกับสภาพของสังคมไทยเนี่ย
อืม
มันจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงไหม
ค่ะ
ซึ่งผมพูดเร็วๆ ในขณะนี้ก็คือว่า เจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยมันมันน่าจะพิสูจน์แล้วว่ามันมันไปไม่รอดนะมันอาจจะต้องมาคิดระบบโครงสร้างการเมืองใหม่
อืม อืม
นะครับเช่นอาจจะต้องแยกระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารให้เด็ดขาดลงไป
ค่ะ
ถึงขนาด จะต้องมีการเลือกคณะรัฐมนตรีโดยตรงก็ผมก็คิดว่าน่าจะมาพิจารณากัน
อืม
ฝ่ายนิติบัญญัติการเลือกตั้งสสอาจจะไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคก็ได้
อืม
นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติไปโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับเรื่องของการเลือกตั้งอย่างที่อาจารย์สมศรีพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็อาจจะต้องมาทบทวนใหม่ นะครับว่าถ้ามีกกต อย่างเดียวไม่พอเพียง
อืม
การมีกลไกที่จะแก้ปัญหารัฐบาลรักษาการให้เกิดความเป็นกลางยังไงไม่สามารถตัดสินใจในการบริหารราชการแผ่นดินบางประการอย่างไรถ้ามันยังไม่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 สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ก็อาจจะต้องมา มานำมาพิจารณาซิทีเดียวโดยการตั้งสสรขึ้นมาพิจารณาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งระบบประการที่สองก็คือเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ย
คราวนี้เนี่ย เออค่ะ ใช่
ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยนะครับผม บางเรื่องบางประการเนี่ยมันเป็นนโยบายของรัฐบาล หรือพรรคการเมืองที่เขาจะไปหาเสียงกับประชาชนเช่นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจบางบางพรรคอาจจะสังคมนิยมมากๆบางพรรคอาจจะสังคมนิยมอ่อนๆบางพรรคอาจจะเสรีนิยมบางพรรคอาจจะทุนนิยมเสรีต่างๆนี้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันควรจะให้อิสระแก่พรรคการเมืองเขาในการที่จะพิจารณากำหนดนโยบายที่
อืม
ที่เขาเห็นว่าเป็นทางออกสำหรับประเทศผมคิดว่าการปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ที่ทุกฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเท่านั้นนะครับเช่นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าทำไม การปฏิรูปเศรษฐกิจของเราเนี่ยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจมาตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ จนกระทั่งปัจจุบันแต่มันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไม่ได้เช่น
ค่ะ
โจทย์ที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยยังยากจนอยู่
ค่ะ
นะคนส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาเกษตรกรผู้ใช้แรงงานนี่นะครับจึงเสียเปรียบเป็นผู้เสียเปรียบในสังคมเนี่ยการกระจายรายได้ทำไมถึงเกิดความไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดความ ความแตกต่างทางชนชั้นเนี่ยค่อนข้างสูงเนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายเห็นด้วยเอาก็มา